ข้ามฟากไปที่อุตสาหกรรมการบินนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการบินยักษ์ใหญ่จากฝั่งยุโรปอย่าง Airbus นะครับที่ล่าสุดก็จ่อที่จะเป็นผู้ชนะดีลในการที่ได้รับคำสั่งซื้อในงานดูไบแอร์โชว์นะฮะ เพราะว่าแค่ 2 วันแรกนะครับ ทาง Airbus เองก็ได้รับคำสั่งซื้อมาแล้ว 2 ล็อตใหญ่มูลค่ากว่า 9 แสนล้านบาทด้วยกันเลยครับ ในงานแสดงอากาศยานครั้งใหญ่ดูไบแอร์โชว์ครับที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ประจำปีนี้ครับค่าย Airbus ก็คว้าสัญญา 2 ล็อตใหญ่มาได้ในช่วง 2 วันแรกนี้นะครับโดยล็อตแรกนะครับก็เป็นของสายการบิน Emirates นะครับที่สั่งซื้อเครื่องบิน Airbus รุ่น A350 จำนวน 50 ลำ คิดเป็นมูลค่ารวม 16,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 480,000 ล้านบาทครับ ส่งผลทำให้เครื่องบินตระกูล A350 กลายเป็นเครื่องบินระยะไกลที่มาแรงที่สุดในเวลานี้นะครับ สอดคล้องกับที่นายกิโยฟูรีนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Airbus ที่กล่าวในงานเดียวกันแหละครับว่าเครื่องบิน Airbus ตระกูล A380 กำลังจะมีรุ่นน้องที่หนุ่มกว่าใหม่กว่า และมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าเข้าร่วมเสริมกำลังให้กับฝูงบินของสายการบิน Emirates นะครับซึ่งเขาก็หมายถึงเครื่องบิน Airbus A350 นั่นเอง ที่เป็นเครื่องบินไอพ่นเครื่องยนต์คู่ลำตัวกว้างนะครับเหมาะสำหรับการบินระยะไกล ก่อนหน้านี้ครับ Emirates ก็เคยเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเครื่องบินรุ่น A380 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อต้นปีนี้ครับ Emirates ก็ได้ลดการสั่งซื้อเครื่องบินรุ่นนี้ลง เนื่องจากอุปสงค์ของตลาดเปลี่ยนไปนะฮะก็ไปหาเครื่องบินที่มีขนาดเล็กลง และประหยัดน้ำมันมากขึ้น จนส่งผลทำให้ Airbus ต้องประกาศยุติการผลิต A380 แล้วก็ปิดฉากยุค Super Jumbo Jet ลงนะครับ โดย A380 ลำสุดท้ายก็มีการส่งมอบลูกค้าในปี 2021 ที่จะถึงนี้แหละครับ นอกจากคำสั่งซื้อตระกูล A350 แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องบินลำใหญ่ระยะทางไกล Airbus ยังได้รับคำสั่งซื้อล็อตใหญ่จากสายการบิน low cost ใน UAE อีกรายหนึ่งนะครับ อย่าง Air Arabia ที่สั่งซื้อเครื่องบินรุ่นกลางนะครับ A320 neo และ A321 neo จำนวนทั้งหมด 120 ลำครับ มูลค่าอยู่ที่ 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 420,000 ล้านบาท ซึ่งนับว่าเป็นการสั่งซื้อเครื่องบินรุ่นดังกล่าวที่มากที่สุด นับตั้งแต่เคยมีงานดูไบแอร์โชว์มานะครับ ในขณะที่ดูเหมือนว่าคู่แข่งจากสหรัฐอย่าง Boeing เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เจอจากวิกฤตนะครับเครื่องยนต์ MAX 737 ที่มันมีปัญหาไปเนี่ยก็ทำให้ลูกค้าก็ไม่กล้าที่จะสั่งซื้อมากเท่าไหร่เลยนะฮะทำให้ครั้งนี้ดูไบแอร์โชว์ Airbus เนี่ยก็ได้รับคำสั่งซื้อไปล็อตใหญ่เลยทีเดียวแหละครับ